ครับวันนี้ผมมีโอกาสมาเยี่ยมร้านดังแถวสุทธิสารนะครับผมคิดว่าร้านนี้เป็นร้านที่หลายๆคนคงจะรู้จักมากนะครับเป็นร้านอาหารจีนไหหลำนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะขอแนะนำเฮียวัฒน์นะครับเจ้าของร้านนะครับว่าในร้าน เป็ดย่างนาทองมีอะไรเด็ดมั่งนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วัฒน์ครับ
ครับผม ยินดีที่ได้มาคุณสมบัติวันนี้
ครับผม
ร้านอาหารเราก็มีหลายๆอย่าง
ครับ
เราเปิดบริการมาก็เข้าปีที่ใกล้สี่สิบแล้วครับ
โอ้เยี่ยมเลย
อาอาหารดังๆก็มีหลายอย่างกลางวันก็จะมีติ่มซำแล้วก็อาหารที่เป็น signature ของเราก็คือมีแฮ่เกิน
ครับ
แล้วก็ไก่สามสายพันธุ์นะแล้วก็
ครับผม
แมงกะพรุนน้ำมันงาแล้วก็เป็ดย่างซึ่งมาเป็นเบอร์หนึ่ง
โอเค โอเคครับ
นะครับ
เดี๋ยวเรามาว่ากันที่ไก่ก่อนนะครับผมว่าไก่นี่เป็นโคตรไม่ธรรมดาเลยนะครับโอ้โหผมบอกว่ามันอัชชาจริงๆโอ้โห ไก่ตอนนี้อร่อยทุกตอนนะครับโปรตีนไม่นับอิ่มจุกจุก เฮียวัดครับมีอะไรดีครับไก่ตัวนี้
จริงๆแล้วไก่ตัวนี้นี่มันก็ไม่ใช่มีทุกๆร้านจะขายนะครับเพราะว่า
โอ้โห
เอ่อมันจะเป็นกลุ่มที่ร้านเก่าๆไก่พันธุ์พวกนี้นี่มันไม่ได้มาจากฟาร์มมันจะเป็นชุมชนในกลุ่มหนึ่งที่จะที่จะผลิตไก่ ถ้าเป็นเจ้าใหม่มานะครับที่จะมาซื้อไก่อย่างนี้มันก็มีจำนวนจำกัดมันก็ไม่สามารถขายให้ได้นะครับ ก็จะมีตามร้านเก่าๆมันเป็นไก่สามสายพันธุ์รสชาติดีมากรับรองกินแล้วติดใจแน่นอน
โอ้เยี่ยม ฮัชชา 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 เป็ดย่างนาทองเป็ดที่ขึ้นชื่อของเฮียมีอะไรดีครับผม
ครับผม เป็ดนี่ต้นตำรับจริงๆแล้วนะครับมาจากคุณพ่อผมซึ่งคุณพ่อผมเป็นเชฟอยู่ห้อยเทียนเหลาได้นำสูตรนี้มาผลิตโดยใช้ เป็ดพันธุ์เชอรี่วัลเล่รสชาติเลยนิ่มนวลหนังกรอบอร่อยมากครับ
โอเคผมอยากกินแล้วไปเสร็จสั่นเลยย่า ฮัชชา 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 เฮียวัดครับเรากินเป็ดกินไก่มาแล้ว
ครับผม
ผมได้ยินมาว่าร้านเฮียวัดเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มีเป็ดไก่เท่านั้นยังมีอาหารทะเลโดยเฉพาะไอ้แมงกะพรุนน้ำมันงาเนี่ย
ครับ ครับ
มันดังมันเด็ดจริงๆผมอยากจะให้เฮียเล่านิดนึงว่ามันเด็ดยังไงเล่ายังไง
ครับ มันเด็ดตรงที่วิธีการทำแมงกะพรุนนี่ค่อนข้างจะซับซ้อนยาก ต้องทำความสะอาดของมันโดยการแช่น้ำทั้งคืนปล่อยน้ำไหลผ่านไปหนึ่งคืน ผิวของมันก็จะใสนะครับกรอบเด้ง เป็น signature ของร้านอีกอย่างหนึ่งซึ่งทุกโต๊ะต้องสั่งอย่างน้อยสองจาน
โอ้โห ผมอยากจะกินแล้วครับ ขอชิมก่อนนะครับ อื้อหือ เยี่ยม ครับพี่วัดมีเมนูสุดท้ายจะแนะนำใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมในคลิปนี้ก็จะมีเมนูแห้ขึ้นสด
ครับพี่
แห้ขึ้นสดนี่ค่อนข้างจะทำลำบากนะครับ
ครับ
ส่วนผสมของมันก็คือมีกุ้งมีหมูเครื่องเทศจีน
ครับ ครับ
แต่กรรมวิธีการห่อแล้วไปทอดนี่เสียมันค่อนข้างยุ่งยาก
โอเคครับ
เนื่องจากต้องใช้เยื่อกระเพาะหมู
โอเค
มาห่อ
ครับ
มาห่อมันแล้วก็ทอด
โอเคครับ
นะทอดขึ้นมาแล้วจะมีสีสันงดงามสวยงามรสชาติอร่อยครับ
โอเคครับผมเห็นเดินผ่านมาเนี่ยผมเห็นมีแหขึ้นสดอยู่ที่โต๊ะของที่มาแขกที่มาทานทุกโต๊ะเลย
ครับ ปกติถ้ากินจานแรกแล้ว
ครับ
จานที่สองต้องตามมาแน่นอน
โอเคครับงั้น
ครับผม
ผมจะขอลองหน่อยได้ไหมครับ
โอเคครับเชิญครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผม
อัชชาสำหรับวันนี้นะครับ เป็ดย่างนาทองนะครับ ไก่มันนุ่ม เป็ดมันลื่น แมงกะพรุนโคตรฟัน แห่ขึ้นสุดยอด มาที่นาทองสุทธิสารสวัสดีครับ